สวัสดีครับ วันนี้มี Benz SLK นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ตัวที sorry sorry รถ Benz S Class นะครับผม 500 SEL มีคันก่อนมานะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายท่านบอกว่า โอ้ไม่ทันไม่ทันครับผมมีมาอีกหรือยังนะฮะวันนี้มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว มาใหม่อีกหนึ่งคันนะผมตัวเนี้ยเป็น 500 SEL นะครับผมเป็นตัวแท้นะฮะ500 Benz S500 ตัวแท้นะครับผมตัวนี้ ก็สวยดีนะ ผมว่ามันก็ทรงมาเฟียมาเฟียดีฮะ ทรงมาเฟียเลยนะผมมาพร้อมกับล้อนะครับผม AMG โคตรหล่อเลยผม ทำสีดำนะผมเดิมเป็นรถของ พี่ดาราท่านหนึ่งนะฮะ ผมดูแลอย่างดีครับผม service อะไรดีดูแลดีนะฮะใครที่หาเก็บหาสะสมนะครับผมก็แนะนำนะคันนี้เป็นรถปี 1996 นะฮะล้อแม็ก AMG ออปชั่นเต็มนะวันนี้ออปชั่นเต็มมี รูมีอะไรตรงนี้ก็สวยดีนะสวยดีนะผมว่านะเข้มๆดี ทรงป๋ามาเฟียเลยผม หลังคาซันรูฟนะฮะมีหลังคาซันรูฟ ประตูดูดเดี๋ยวลอง test หน่อย ประตูดูดครับประตูดูด ทรงมันอย่างได้นะผมยังเอาเลยฮะ ตอนนั้นผมขับไปในห้างครับโอ้โหคนก็มองดูกัน อลังการนี่ผมใหญ่มันอลังการเลยฮะ ใหญ่อลังการเลย เหลี่ยมทรงสีเสือนี่เงาเงาเลยนะเงาเงาเลย เงาเลยยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับยางโยโกฮาม่า ยางโยโกล้อแม็ก AMG ล้อแท้นะครับล้อแท้ ตรงรุ่นตรงยุคเพราะว่า ไฟท้ายนี่สวยกริบนะฮะอันนี้ ใครที่หาอยู่ก็แนะนำครับผม อยากเก็บอยากสะสม อยากเอาไว้ชมนะได้เลย สวยเลยผมเนียนๆดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งผมพิมพ์ภาษาไทยแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ผมเปิดขายไปในราคา 229,000 บาทครับผม หล่อและหล่อทรงป๋าจัดนะนี้ โอ้โห แหมสุดๆจริงนะ สมัยก่อนนี่ออกห้างต้องมี10 ล้านผมสมัยก่อนเลยนะฮะราคานี้ กระจกนะครับเจ้าของเดิมเคลมว่ากันกระสุนครับแล้วมันก็เป็นกระจก2ชั้นนะผมนี่ชั้นแรกแล้วก็จะมีชั้นหนึ่งครับผมลองเปิดดูแล้วนะ กันกระสุนแต่ผมก็ไม่ได้ลองนะ ผมไม่ได้ลองนะครับ พี่ๆท่านใดอยากทดลองก็ลองซื้อไปทดลองได้นะ <laughs> อันนี้มีคิ้วนะผมคิ้ว กันศาสตร์นะผม4บานครบเลย สี67ครับผมไปต่อมานะครับยาวๆมาดูห้องเครื่องกันนี่ สำหรับห้องเครื่องนะผมเจ้า Benz S500 body เป็นรหัส W140 นะครับ140 แท้ ดูเลยพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลนะผมอยากจะได้ชมคลิปจบก็กิ้งกลางก็ได้ผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะฮะ นี่ฝาครอบเครื่องครับผม อยู่ผมว่าสภาพก็สวยนะ รถปี 1996 นี่ก็โอ้โหรวม20 กว่าปี ใช้ได้ผมว่าสภาพสวยแล้วผมสวยเลย ผมกันความร้อนอยู่ครบนะฮะ อยู่ครบเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบมีชุดปั๊มเบรก ABS นะฮะ สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เนียนเนียนดีเนียนเนียนดี เนียนเนียนดีนะครับเนียนเนียนดี อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยเนาะ จะเป็นไงภายในฟึบเปิดออกมาโอ้ภายในก็ว้าวอยู่นะครับ คือรถนะครับเขาดูแลดีผมเจ้าของเขาดูแลดีนะ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีครีม สวยนะสภาพนี้ผมว่าสวยอยู่นะเมื่อเทียบกับปีรถนะครับก็สวย สมบูรณ์ดีนี่ช่วงกลางก็เป็นเรียกอะไร ลายไม้ ดูดีจัดเลยฮะ ดูดีเลยเกียร์ออโต้ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับผม ลายไม้ผมตัดกับหนังดำนะฮะ เนียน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 ดี เนียนดีตรงนี้มีรอยแตกเลยนะผม เบาะเป็นเบาะ memory นะครับ memory 3ตัวครับปรับไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้า ดูภายในนะผม ข้างหลังผมว่ามันก็สวยดีนะ ดู เนียนดีครับผมเนียนดี ต้องคุยว่านี่รถปี1996นะครับแล้วก็เก็บได้สภาพนี้ เนียนอยู่นะผมว่าเนียนดีเนียนดีครับสวยดี สวยๆแล้วก็ พรมกระดุมนะครับพรมกระดุม ครบเลยสะอาดดีผมสวยสะอาดอยู่ อาจารย์แปลเป็นคนดูแลให้นะเบาะข้างหลังก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ memory เดี๋ยวน้องดิ้งเปิดฝาท้ายให้หน่อยนะเปิดฝาท้ายให้ดู ผมว่ามันสวยดีนะผมเนียนดีสวยดีผม ดูเหลี่ยมทรงเนียนสวยเลยนี่ ประตูก็เดี๋ยว ประตูดูดนะผม ประตูดูด นี่ฮะโอ้ยข้างหลังโคตรใหญ่นะผมที่เก็บของโคตรใหญ่นะฮะ ลองมาดึงดู ดู ชุดอ้อยางอะไรอยู่ครบนะครับยางอะไรอยู่ครบ แบตลูกเบลเลอร์นะดิ้งนะ แบตลูกเบลเลอร์เลยโอเคไม่ว่าอะไร ผมแล้วก็อันนี้ก็ยังอยู่แล้วผมตัวเวลามี service นะครับอันนี้มากางได้อยู่ครบอยู่ครบดีครบดี ครบเลยนะครับครบเลยนะฮะ ลืมดูเรียบร้อย ผมพามาดู เนียนอยู่นะ ลายมงลายไม้เบาะ memory ผมกระดุม ชึบ ลองดูมันมีคู่มือนะครับคู่มือรถยังอยู่เลยนะผมนี่ดู คุ้มนะผมว่าสภาพนี้ปีนี้เก็บได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในมุมที่เราเล่นรถเก่านะผม นี่สวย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  สวยสวยอยู่เกะเกะก็โอ้ใหญ่ อลังการดีครับ เนียน หลังคาซันรูฟนะครับผม เนียนอยู่ใช้ได้ใช้ได้ฮะใช้ได้รถโอเคเลย ประตูก็ดูดนะเดี๋ยวรอบนึงรอบนึง ชึบ โอเคครับผมใช้ได้นะฮะ ถือว่าสมบูรณ์ครับผมในมุมของผมนะผมว่าสมบูรณ์นะครับ คือผมเล่นทั้งรถเก่ารถใหม่มาผม ก็ ใครที่ชอบนะผมใครที่ชอบที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ 099 462 455 ฮะไม่ผิดหวัง ลองดูว่าผมไม่มีเวลามาก็เดี๋ยวสไลด์ส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ